จีนสตรีมมิ่งเนื้อหาของเกาหลีใต้หลังระงับนานกว่า 6 ปี รอยเตอร์รายงานจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนว่า Tencent เว็บไซต์สตรีมมิ่งของจีน เริ่มเผยแพร่ภาพยนตร์ Hotel by the River ของนายฮงซังซูผู้กำกับชาวเกาหลีใต้เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา โดยพวกเขากล่าวว่ามันเป็นความเคลื่อนไหวแรก หลังรัฐบาลปักกิ่งสั่งห้ามการนำเข้าเคป๊อปท่ามกลางความตึงเครียดเกี่ยวกับระบบป้องกันขีปนาวุธทาร์ดของสหรัฐที่ติดตั้งในเกาหลีใต้ค่ะด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้เชื่อมโยงจังหวะของเหตุการณ์ดังกล่าวกับการประชุมสุดยอดครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2562 ระหว่างประธานาธิบดียุนซอกยอลกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงโดยทั้งสองคนจัดเจรจาแบบพบหน้ากันนอกรอบการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ G20 ที่เกาะบาหลีของอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้และจีนมีความตึงเครียดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากการติดตั้งระบบทาร์ดในเกาหลีใต้เมื่อปี 2560 เพื่อให้รับมือกับภัยคุกคามด้านขีปนาวุธที่กำลังพัฒนาของเกาหลีเหนือได้ดียิ่งขึ้นซึ่งจีนแย้งว่าเรดาร์สมรรถภาพสูงของทาร์ดสามารถมองเข้าไปในน่านฟ้าของตนได้และตอบโต้เกาหลีใต้ด้วยการลดความร่วมมือทางการค้าและการนำเข้าทางวัฒนธรรมอย่างหนักค่ะ